สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องรถเก๋งมือ 2 คัดเกรด by เซลส์เฟิร์ส อีกแล้วนะครับ วันนี้ โอ้โห วันนี้เรามากับอัลติสอีกแล้วนะครับ กับรถเข้าใหม่เลยนะ เพชรยนต์ของเรานะครับ มีรถเข้าใหม่แทบทุกวันนะครับ ซึ่งคันนี้ผมแอบมาถ่ายเป็นคนแรกนะครับผม เดี๋ยวผมให้ดู detail ก่อนนะ เป็นตัว 1.8E นะครับ สีดำนะครับผม สวยๆแบบนี้เลยนะครับ สภาพสียังเนี้ยบอยู่เลยนะ รถเพิ่งเข้ามาจอดเมื่อช่วง 11 โมงเองนะครับ ก็คือใหม่ๆเลยนะครับ ยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้อะไรเลยนะครับ เพิ่งไปเอารถมาเลย นะฮะ ซึ่ง detail นะครับ ตัวนี้เป็น Toyota altis 1.8E นะครับ ราคาเต็มอยู่ที่ 469,000 บาทเพียงเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ปีการผลิตเป็นปี 2017 นะครับ ทีเด็ดตรงเลขไมล์ครับ เลขไมล์เนี่ยอยู่ประมาณ 119,000 เอง ถือว่าใช้งานน้อยมากๆเลยนะครับสำหรับอัลติสนะ ส่วนออปชันนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับออปชัน คร่าวๆนะครับ อย่างข้างหน้านะครับ ตัวนี้จะให้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับผม มาพร้อมกระจังโครเมียมนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ สภาพกิ๊บๆเลยนะฮะ ไปผมจะพามาดูในส่วนของล้อแม็กนะครับ ตัวนี้เป็นล้อแม็กขอบ 16 นะครับ ลายปัดเงาเดิมๆแท้ 5 ก้านลงจากโรงงาน Toyota นะครับผม ปียางเดี๋ยวผมให้ดูปียางด้วยนะครับ อันนี้ตัวขอบ 16 นะฮะ แล้วก็ปียางนะครับ สัปดาห์ที่ 13 ปี2019 นะครับ ก็ถือว่ายังเป็นยางใหม่ๆอยู่นะ ครับผม ต่อไปเดี๋ยวผมจะพาดูในส่วนของ detail หูพับกระจกนะครับ ตรงนี้มีไฟเลี้ยวติดมาให้นะครับ มือจับแบบ grip tight นะครับผม ถือว่าสภาพคันนี้ค่อนข้างจะ 100% เลยนะฮะ ขนาดรถเพิ่งมายังไม่ได้เก็บงานอะไรทั้งนั้นเลยนะครับ ยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับคันนี้ ครับดูสภาพสียังสวยๆอยู่เลยนะฮะ เบาะหน้าตอนนี้เบาะหน้านะครับเขากำลังถอดออกไปปรับสภาพนะครับ แต่ว่าตัวบอดี้รถยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้อะไรเลยนะครับ ก็จะให้ดูลูกค้าดูความเดิมๆของตัวรถก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดภายในให้ดูนิดหนึ่งนะครับคร่าวๆเนาะออปชั่นผมขอไม่ลงลึกแล้วกันนะครับ รอหลังปรับสภาพเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูใหม่นะฮะ ซึ่งเบาะหน้าตรงนี้ เพิ่งถอดออกไปนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูสภาพเบาะ ก่อนปรับสภาพก่อนนะ อันนี้ขนาดก่อนปรับสภาพนะครับ ดูสภาพเบาะครับ เพราะเบาะว่าเบาะหน้าเนี่ยถอดไปแล้วนะครับ มาดูใต้ท้องมั่งครับ ใต้ท้องนะครับรถยังเดิมๆแน่นอนนะครับ ไม่มีสนิมเลยเห็นไหมฮะ แผ่นซับยังอยู่ในสภาพ 100% นะครับผม เกียร์เป็นเกียร์ CVT นะครับแล้วก็ได้พวงมาลัย multifunction มาด้วยนะฮะเลขไมล์อยู่ 119,000ผม ถือว่าน้อยไหมถือว่าน้อยมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวผมขอดูเป๊ะๆนิดนึง นะครับ 119,333 กิโลนะครับซึ่งอัลติสถ้าเลขไมล์ประมาณนี้ถือว่าใช้น้อยนะฮะปี 2017 ลองหารเฉลี่ยรายปีมาจะตก ปีละไม่กี่หมื่นเองครับประมาณหมื่นต้นๆเองถือว่าใช้น้อยนะฮะ สภาพเบาะหลังนะครับอันนี้ก่อนปรับสภาพนะครับผมให้ดูสภาพเดิมๆก่อนเลยนะฮะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเฟิร์สพาดูหน้าห้องเครื่องอีกนิดหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวในส่วนต่อไปเฟิร์สจะพาดูในส่วนของหน้าห้องเครื่องยนต์บ้างนะครับ เริ่มไล่ตั้งแต่ตัวฝาหน้ากระโปรงนะครับผมฝาเดิมจากโรงงานนะครับรอยเม็ดอาร์คยังอยู่ครบนะครับผม แผ่นซับความร้อนยังอยู่ในสภาพ 70-90% เลยนะ ผมว่าเกิน 70% ด้วยลองดูดีๆนะฮะ ดูสภาพนะครับยังเนียบๆอยู่เลยรถเดิมๆนะครับสติกเกอร์นะครับ ตรงมอก.ยังอยู่ครบถ้วนนะครับผม แล้วก็เราจะมาดูตรงท้ายของฝากระโปรงนะครับมีปั๊ม Toyota ไหม มีครบถ้วนนะครับ เป็นฝาเดิมๆแน่นอนนะครับ ไล่ต่อมาอีกนิดนึงนะครับไล่ต่อมาอีกนิดนึงจะเป็นตัวน็อตนะฮะน็อตฝากระโปรง เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตแจ้งนะว่ารถเพิ่งมาถึงยังไม่เก็บงานนะครับอาจจะสกปรกนิดนึงนะฮะแต่ว่าตัวน็อตเห็นไหมครับน็อตยังไม่เกิดถูก ยังไม่ถูกไขนะครับซึ่งตรงนี้รับประกันได้ว่ารถเนี่ยไม่เคยชนหนักมาแน่นอนนะครับ ระบบตัวเครื่องตัวนี้นะครับได้เป็น Dual VVTi นะครับช่วยในเรื่องของกำลังเครื่องที่ดีขึ้นแรงม้าที่เพิ่มขึ้นและความประหยัดนะครับผม ต่อไปจะเป็นหัวน็อตฝั่งด้านขวานะครับ หัวน็อตฝั่งด้านขวา ยังไม่ขยับนะครับลองดู นะครับรถเดิมๆแน่นอนนะครับ ออปชันเนี่ยผมจะไม่ลงลึกมากนะเพราะว่าผมทำเกี่ยวกับออปชันหลายคลิปละอันนี้จะให้ดูความเดิมๆของตัวรถเลยนะครับ ส่วนลูกค้าท่านใดนะครับที่มีโครงการออกรถขนาดกลางนะเฟิร์สขอย้ำนะครับคันนี้เพิ่งเข้ามาวันนี้เลยนะครับสดๆร้อนๆยังไงเป็นที่ต้องการแน่คันนี้นะครับถ้ามีโครงการนะครับสามารถโทรหาเฟิร์สได้ที่เบอร์ 099-284-8582 นะครับเซลเฟิร์สยินดีให้บริการนะครับกับช่องรถเก๋งมือ 2 คัดเกรด by เซลเฟิร์สนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเฟิร์สขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับกับอัลติสคันนี้นะครับผมแล้วหลังปรับสภาพเดี๋ยวเฟิร์สจะมาถ่ายรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าผมรับประกันเลยว่าคันเนี้ย หลังปรับสภาพเสร็จเป็นที่ต้องการเยอะแน่นอนนะครับผมทั้งสภาพสีนะครับความเดิมๆของตัวรถนะครับแล้วก็สภาพเบาะภายในกิฟเลยนะครับยังไงรีบมีถ้ามีโครงการรีบโทรหาเฟิร์สนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเฟิร์สขอตัวลาไปก่อนกับ Toyota altis 1.8E สีดำคันนี้นะครับ สวัสดีครับ